นี่นะครับคือเห็ดโบราณนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เห็ดชนิดนี้สรรพคุณไม่ธรรมดานะครับ สรรพคุณไม่ธรรมดานะครับ มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับเห็ดชนิดนี้นะครับ ถ้าใครได้เนี่ยก็โชคดีนะครับ นี่นะครับ สรรพคุณหลายอย่างครับ ถ้าถามว่าสรรพคุณ มีอะไรบ้าง ผมเองก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมมั่ว ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก้านกล้วยเช่นเคยครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็ได้มาที่ บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง มาเพื่อที่จะพาพ่อไปหาหมอเนาะ คือแกก็ไป ในเมืองก็ไม่อยากให้แกไปเองเนาะอายุเยอะแล้วก็อาจจะลำบากรถลำบากราก็ ทน <laughs> ก็ผมก็ได้ขับรถมาจากชลบุรีเพื่อจะพาพ่อไปหาหมอแต่วันนี้ ก่อนที่จะพาพ่อไปหาหมอพรุ่งนี้วันนี้เราก็ต้องมาเตรียม โต๊ะจีนเอาไว้ให้เจ้าทุยนะครับต้องมาเตรียมหญ้าเตรียมอะไรไว้แล้วมาตัดหญ้า กับพ่อนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ให้ควายกินพรุ่งนี้แล้วก็ จะได้ไปหาหมอพรุ่งนี้เนาะเพราะพรุ่งนี้พ่อก็ไม่อยู่ แล้วก็ แม่ก็จะได้ไม่ต้อง ไล่ควายไปเลี้ยงแล้วจะเตรียมหญ้าเอาไว้ให้ ไปดูกันครับเดี๋ยวตัดหญ้ากันครับ ตัดเสร็จก็จะเอาไปอีกที่หนึ่งเนาะอีกที่หนึ่ง หน้าฝั่งคลองฝั่งโน้นที่ผมเคยถ่ายให้ดูเมื่อ ตอนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมั้งจำไม่ได้แล้วไม่ใช่จำไม่ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผม
ฮะ เฮ้ยกันปากรู
เฮ้ยไหม
นู่นเลือดสะบัด เออเลือดสะบัดอะไรนะ
กอยน่ะอร่อย กอย
อ่า
นู่นสะพานหนึ่งโรย เอาสตาร์ท
บัตรสตาร์ท
รวยกันอยู่เลย
เร่ง
เร่งยังไง
ฮะ
เร่งยังไง
ดับ
ขนาดนี้
เออ อ๋อไปตอนเร่งคลักเอ๊ะ
ตอนนี้
อ่านตัวเร่งจะน่าต่อ แต่ว่าเต้แต่ไอ้ช่วงกัด เขากัด หาตัวกัดเจ้า
กัดอย่างนะ
มันเต็ม
เทอย่างนะนั่นเทอย่างนะ
มา เรดดูสมอ
ตอนนี้
ดาวเทียมโนมือ งดปีป่ะ ยิวลื่นใจ มาเอาหนูกัดเอล
นาวิมือท่าน
จับตัวกัดไอ้พลื้เนาะ
เฮ้ยจุดเต้น
เขากวักกรูเตียดับเฮ้ยหอย
กัดตอนได้
เรดนะเอา เอามืออยู่ กัดเอาเลือดตามคลีจับเคยมี
เอาเจ้าบุย ให้เร่งมา เอา
ฮะ
เจ้า
ที่ว่าลื่นแต่มัน โอ้ยมาโรยไม่กันโยว่าโอ้ย โอ้ยพี่โอ้ยพอที่นอกมือหลังดูโอ้ยเรามาโรย
เอากันมองมั้ย
ฮะ
เอากันมอง
น้ำมัน
นี่
อาจจะพ่อ แน่มันแน่ เฮ้ย แน่มันแน่ ได้ไง นี่ถ่ายไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
จ้าง100ผมตัดหญ้าไม่เป็นนะครับ ว่าจะตัดสุดท้ายต้องเป็นพ่อตัดเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเป็นคนโกยเป็นคนแบกนะ ช่วยโกยสมองได้ให้ตังค์ไปถอน
เรียวรีสภาวะ เอาอะไรโอ้ยโอ้ยหามาโรย น่าโอ้ยมันมาโม่ เอ้ย คนเนาะ โอ้ยไปจะเพลงเลยรถโตเลย
พอดีเห็นอาแกมาทุ่งนาก็เลย จ้างอาให้ช่วย เก็บหญ้านะครับ
ทางเอาชื่อแกเหม็นเรา คือมันรถมาไว้เนี่ยอะไร โอ้เราเอาเลยอ๋อแม่ตาปูตาแม่แม่ทารุนี่มันรุนี่มัน เอาชื่อไปทำ มาแต่ว่าจูกี้แต่รู้มันมันรู้มัน
ก็จ้างอาครับน้องสาวน้อง น้องชายพ่อ มาช่วยแบกครับ ทีแรกว่าจะคิดว่าใกล้ๆอันนี้ก็จะให้แค่100 เดียวพอดีมันไกลนะครับก็เลยเพิ่มให้แกอีก50 บาทเป็น150 บาท แป๊บหนึ่งทุกจะให้พระ ทุกจะให้ แกพอมีเงินติดกระเป๋าบ้าง <laughs> ก็ไม่ตกแกหมดเนอะมาไง
ไงก็หมด
เฮ้ย
บาดเจริญก็เพาะเจริญก็ โตเสียวไม่
<laughs> จะติ้งเอ็มร้อยติ้งกระทิงแดงเพอคลาติ้งตาเซนะสุมันเด้งจ้ะ
มาเลยโอ้ยเวียมาจุกจิกจุกจิก
และตอนนี้ก็ได้เต็มคันรถแล้วนะครับ เพราะว่าอัดไปไม่ได้ไม่มีเชือกนะครับ เพราะว่า ทางไม่ดีนะครับ ทางที่จะเอาไปให้ควายกินเนี่ย ได้เต็มคันรถแล้ว แล้วเราก็จะเตรียมเอาไปให้ควายกินเช่าทุย แต่นี่คือ รถชาวนา รถลูกชาวนานะครับ ต้องสมบุกสมบันขนาดนี้และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงมาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาควายมาผูกไว้ตรงนี้เนาะเอาควายอยู่ในคอกอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ก็ผมเคยถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วแล้ว เดี๋ยว ผมจะเอาข้าวโอ้ยหญ้าลงก่อน จ้านี่คลิปไปเดิมเนาะ
เก็บเล็กบนหายอง
กินไม่ได้อย่างที่เคยได้
กินแล้วที่รู้ ต่อยตัวนี้ มันได้เจสันอันลึกลึก
และก็วันนี้ภารกิจเตรียมเสบียงเอาไว้ให้ควายพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้ครับ ก็มีฟางอยู่ที่ กระท่อมบ้างกระท่อมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมเคยถ่ายดูแล้ว แล้วก็ หญ้า แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ถอยรถก่อน เอ้ย รองเท้าบูทอา รองเท้าบูทอาครับ เตะอย่างเดียวเลยแกขึ้นเอาหญ้าไปใส่ เดี๋ยวเอาอะไรมาขัดออก ซื้อน้ำยามาขัดออก ดูถนนหนทางครับเนี่ยผมต้องถอยออกนะครับ แต่น่าจะ เลี้ยวได้อยู่เดี๋ยวค่อยๆหักไป เพราะว่าจะถอยก็ฝีมือไม่ถึงนะครับถนนแฉะ มันขรุขระนะครับที่รถไถมันวิ่งครับไปถึงนนมันไกล ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ธรรมชาติงามๆนะครับให้ดู